เด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสไตน์ เกิดในแผ่นดินสงครามและการทำลาย ชีวิตวัยหนุ่ม ไม่ทันได้ใช้ ศรัทธาและศาสนาอยู่เหนือความตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆชาวโซเชียล สวัสดีสวัสดีสวัสดีที่ติดตามกันทาง Fanpage ปูเก๋าราดพริกแล้วก็ที่ติดตามมาทาง channel นะครับ How to ง่ายๆสไตล์ปูเก๋านะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับบทเพลง จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายแต่ว่าเราจะมานำปรับ มาปรับมาเล่นให้มันเป็นแนวทางการเล่นที่ง่ายๆสำหรับมือใหม่ทั้งหลายแหล่นะครับที่อยากจะเล่นเพลงนั้นเพลงนี้เพลงนู้นแต่ไม่รู้ว่าจะตีคอร์ดยังไงไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเพราะบางทีไปดูต้นฉบับเขาเล่นก็แบบอลังการมากมันยากมากไปดูคนอื่นที่เขา cover ก็แบบว่าอืออะไรกันนักหนาวะเนี่ยไม่กะจะให้กูเล่นตามบ้างเลยเหรอ เด็กชายรามี่นะครับผมของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับพี่ปูพงษ์สิทธิ์อีกแล้ว <laughs> นะปูสอนเพลงพี่ปูมันยังไงวะเนี่ย <laughs> นะฮะก็เพลงนี้เนี่ยที่หยิบเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันมีจังหวะที่ค่อนข้างเรียกว่ายากนะเออยากมากๆสำหรับมือใหม่เพราะว่ามันมันไม่ได้นับแบบปกติชาวบ้านอ่ะมันแบบจึ๊ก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 เด็กชายรามีเป็นเด็กมันจะมีสำเนียงแบบแขกๆอาหรับอาหรับผมก็เรียกไม่ถูกหรอกต้องขออภัยแล้วกันนะครับผมยังไงใครที่เรียกถูกว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะแบบไหนก็รบกวน ช่วยช่วยมาแก้หรือว่าช่วยมาให้ข้อมูลก็ได้นะครับไม่ว่ากันอ่ะว่ากันเลยดีกว่าเพลงนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สามคอร์ดสี่คอร์ดนะครับมี A minor คอร์ดมันง่ายๆทั้งนั้นแหละไม่มีคอร์ดยากหรอกนะครับ A minor คอร์ด G คอร์ด F อ่า F จะเป็น F ธรรมดาไม่ต้องทาบก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบว่าโชว์เก๋าหน่อยทาบซะหน่อยอะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่เอาที่สบายใจนะ <laughs> คอร์ด G อ่า G ไปแล้วนี่แล้วก็จะมีแทรก E มานิดนึง อ่าแทรก E มานิดนึง เพลงนี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าคอร์ดมันไม่ยากมันเป็นคอร์ดพื้นฐานทั้งนั้นเลยนะครับ A minor F G E สี่คอร์ดมันเป็นคอร์ดพื้นฐานทั้งนั้นเลยแต่สิ่งที่มันยากคือจังหวะจังหวะการตีคอร์ดนะฮะผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับให้เราคิดแบบนี้ฮะเป็นลักษณะ ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงอ่าอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้อาจจะเร็วไปนะครับเป็น ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงอ่าอีกทีหนึ่งอ่าสามครั้งที่สามนะลง ลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับไอช่วงลงลงตอนตอนหลังเนี่ยไอไอท้ายชุดของมันเนี่ยขอให้มาเน้นเน้นที่สายเบสก็คือสามสายบนเนี่ยดีดให้โดนสามสายบนให้มากส่วนไอลงลงขึ้นลงเนี่ยให้มันอยู่แค่สามสายล่างก็พอถ้าเราใส่คอร์ดเข้าไปเสียงมันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมฮะลงลงขึ้นลงขึ้น อ่าไอ้ลงลงสุดท้ายสองอันเนี่ยมันจะเน้นที่เสียงเบสมันจะทำให้เสียงมันมี dynamic ที่แตกต่างขึ้นไปในการเล่นเพราะถ้าไม่งั้นแล้วถ้าเราถ้าเราดีดโดนหกสายตั้งแต่แรกมันก็จะกลายเป็น บางทีเสียงมันฟุ้งเกินไปเสียงมันฟุ้งเกินไปมันไม่น่าฟังนะฮะ intro มันก็จะมีแค่ A minor กับ F เท่านั้นนะครับ A minor เนี่ยในในเพลงจริงมันจะเล่นสี่รอบเลยนะครับลงลงขึ้นลงขึ้นลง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  F อ่า พอจะส่งไป F เนี่ยให้มันเป็นแบบนี้ลงลงขึ้นลงขึ้นลง F นะฮะแล้วก็เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ผมอาจจะจับ A minor เป็นอ่าลักษณะของคอร์ดคอร์ดในคอร์ดทาบนะครับผม ถ้าถ้าใครจับแบบนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรจับจับคอร์ดนอกธรรมดาฟอร์มปกติก็ได้ลงลงขึ้นลงขึ้นลง F ให้มันเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดว่าจับตรงนี้ได้เนี่ย เสียงมันจะแน่นขึ้นถามว่าแบบนี้จับยังไงจับ F sharp minor ได้ไหมฮะ ถ้าจับ F sharp minor ได้เลื่อนมาช่องที่ห้า มันคือการฟอร์มการจับแบบเดียวกันนั่นเองลงลงขึ้นลงขึ้นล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 งลงอ่าเหมือนกันจาก F ไปหา E เราก็จะเปลี่ยนคอร์ดในจังหวะที่มันเป็นลงลงไอ้ลงลงอ่ะไอ้ไอ้ลงไอ้ลงไหนวะเนี่ย <laughs> ไอ้นรงหรือเปล่าไอ้ลงสุดท้ายอ่ะลงลงขึ้นลงขึ้นลงเปลี่ยนอ่ามันจะเป็นแบบนี้ผมอยู่ที่ F นะครับลงลงขึ้นลงขึ้นลงเปลี่ยนแล้วก็เริ่มใหม่เริ่มชุดใหม่ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงอ่าแล้วมันก็จะเข้าท่อนร้องไอ้เข้าท่อนร้องก็เช่นเดียวกันลงลงขึ้นลงเด็กชายเห็นไหมฮะลงลงขึ้นลงขึ้นเด็กชายอ่าเด็กชายมันจะลงมา A minor ทันทีนะครับ แล้วเราก็ใช้ pattern คอร์ดตรงเนี้ยในการตีในการตีไปทั้งประโยคทั้งท่อนเลยนะช่วงแรกอาจจะสับสนนิดนึงเพราะว่า ประสาทสัมผัสของของมือกับปากในการร้องเนี่ยผมเชื่อแหละว่ามือใหม่ๆเนี่ยมันมันมันจะตีกันนัวเนียละตีกันยุบยับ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 เลยแต่แต่ก็อย่าอย่าเพิ่งไปท้อนะครับเล่นช้าๆไปก่อนอย่าเพิ่งเล่นเร็วจำไว้เลยนะฮะว่าทุกครั้งที่เราฝึกเพลงอะไรก็ตามช่วงแรกเราเล่นช้าๆไปก่อนอ่ะ ผมย่อแล้วกันนะครับย่อ intro ให้มันเหลือแค่คอร์ดละคอร์ดละชุดก็พอนะครับแล้วก็เข้าท่อนร้องเลยนะฮะอ่าผมจับ A minor ตรงนี้นะ F ลงขึ้นลงขึ้นลง E ลงขึ้นลงเด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสไตน์อ่า สังเกตไหมฮะว่าผมก็จะตีแค่นี้ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงอ่ามาจาก E เนาะจะได้ไม่งงนะ E โอเคนะครับดูนะฮะจาก E ลงลงขึ้นลงเด็กชายรามีเป็นเด็กฮะเป็นเด็กมันจะลงกับไอ้ลงลงพอดีมันจะตรงกับจังหวะการตีลงลงพอดีอีกทีนะฮะ เด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสนะฮะเลสไตน์เลสไตน์มันก็จะเป็นลงลงพอดีอ่า นะจริงๆมันก็ไม่ถึงขั้นกับว่าต้องมา ต้องมาดูผมทุกกระเบียดนิ้วก็ได้นะครับแต่ก็อย่างว่าเนาะเราบางทีเรามือใหม่เราก็ต้องการหาอะไรที่มัน ยึดเหนี่ยวเกาะเกี่ยวนะครับไม่งั้นแล้วมันมันจะสับสนไงมันจะสับสนหาไม่เจอเอาเป็นว่า เด็กอ่าเป็นเด็กอ่าคำว่าเป็นเด็กมันจะลงตรงจังหวะลงลงพอดีแล้วก็ ปาเลสเห็นไหมปาเลสมันจะลงในจังหวะลงลงพอดีอ่ะผมมาอีกทีนะคราวนี้จะไปยาวแล้วนะ จาก E เด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสไตน์ เกิดในฮะเกิดในอ่าเกิดในแผ่นดินสงครามและการทำลาย ชีวิตวัยหนุ่ม ไม่ทันได้ใช้ นะ ก็คือใช้เอาปิ๊กหล่น <laughs> ปิ๊กหล่นดีนะไม่ใช่มะนาวหล่นถ้ามะนาวหล่นนี่แม่นาคนะ <laughs> พี่มากค่ะ <laughs> จะนอกเรื่องทำไมวะเนี่ย คนดูเขายิ่งงงๆอยู่เนี่ยเขาก็เกลียดกันพอดี <laughs> นะครับพอท่อนต่อไปท่อนต่อไปมันก็จะเหมือนเด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสไตน์เพราะว่าทำนองมันเหมือนกันศรัทธาแห่งศาสนาอยู่เหนือความตายอ่าเห็นไหมทำนองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราใช้ชุดคอร์ดเดียวกันตีคอร์ดเหมือนกันศรัทธาและศาสนาอยู่เหนือความตายลงลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงอ่าแตกต่างไม่อ่าทุยเล่นผิด <laughs> แตกต่างไม่อาจร่วมแผ่นดินเดียวกันได้ลงลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงอ่าลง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 ขึ้นลงจึงทำฮะจึงทำ จึงทำมันจะลงจังหวะพอดีคอร์ด G นะครับอ่าผมมาตั้งแต่แตกต่างไม่อาจร่วมแผ่นดินเดียวกันได้เนาะแตกต่างไม่อาจร่วมแผ่นดินเดียวกันได้ลงลงลงขึ้นลงจึงทำเห็นไหมฮะ ลงขึ้นลงจึงทำ ลงลงขึ้นลงจึงทำเราปล่อยนิดนึงก็ได้อ่าปล่อยนิ้วชี้นิดนึงก็ได้ลงลงขึ้นลงจึงทำเห็นไหม มันก็จะได้เสียงแบบนี้ นะเสียงเบส จึงทำจึงทำสงคราม แย่งแผ่นดินปาเลสไตน์ นะ มายาวนานลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงขึ้นลง F ลงขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงขึ้นลง A minor อ่าอันนี้คือ pattern แรกของการตีคอร์ดในเพลงนี้อ่ะ พอท่อนต่อไปท่อนฮุกท่อนแยกมันจะสับละสัทธะอ่าไม่ใช่อิสราเอลมี temple มาอยู่เยรูซาเล็มอันซาริ เออตรงตรงนี้จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับผมให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับผมเป็น ลงลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นอ่ามันมีคำแปลกๆโผล่เข้ามาคือคำว่าบอร์ดมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูช้าๆนะครับผมเราตี A minor ใช่ไหมลงลงขึ้นบอร์ด บอร์ดก็คือ ยกยกมือซ้ายนะครับยกมือซ้ายเห็นไหมไม่ต้องกดให้มันให้มันแน่นเพราะกดให้มันแน่นมันจะไม่บอดไงแล้วเห็นไหมบางทีบางทีการจับคอร์ดบอร์ดบอร์ดเนี่ยมันก็จะมี เสน่ห์มีมีความไพเราะนะครับกับการกับการเล่นจังหวะบางจังหวะเป็นอย่างนี้นะครับลงลงขึ้นบอร์ดขึ้นอ่าลงลงขึ้นบอร์ดอืมลงลงขึ้นบอร์ดนะฮะลงลงขึ้น ลงลงขึ้นยกลงลงขึ้นอืม อ่ะคราวนี้ยาวๆก็จะกลายเป็น อืมลงลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลง อ่าช้าๆที่สุดนะลงลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดจังหวะบอร์ดก็คือยก ยกยกออกมาให้เสียงมันบอร์ดนะครับคราวนี้เราจะไปกับการร้องด้วยนะฮะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อิสราเอลมี temple อยู่เยรูซาเล็มอันอัน ต่างอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของไม่อาจปรองดองต้องทำสงคราม ลงขึ้นบอร์ดขึ้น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 ลงอ่านี่คือลักษณะของการอ่าตีคอร์ดผมจะใช้ ค่อนข้างที่จะผสมผสานหลายๆ pattern นะครับยังไงลองลองสังเกตดูผมจะเล่นให้ช้าที่สุดเพราะว่าพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีการใช้ pattern เดิมๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมากๆเข้าเนี่ยมันจะทำให้เพลงมันดู ไร้ไร้สีสันนะเออไร้สติอะพูดง่ายๆ <laughs> นะครับอิสราเอลมี temple ฮารัมอันซาริดอยู่เยรูซาเล็มต่างอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของไม่อันนี้เป็นลงขึ้นอ่านี่ก็กลายเป็นธรรมดาแล้วคือลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลง ลงขึ้นบอร์ดขึ้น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 ลงถ้าเคยติดตามคลิปเก่าๆของผมเนี่ยไอจังหวะการตีแบบเนี้ย เล่นเพลงสมสารได้ไหมเออจำเพลงสมสารได้ไหม เหมือนกันเลยเอามาใช้ได้นะครับหยิบมาใช้ได้ นะครับเอามาใช้กับเพลงนี้เลยพลีชีวิตพิทักษ์แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เห็นไหม สิ้นชีวิตได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนลงขึ้นบอดขึ้นลงรบกับยิวเพื่อแยกแผ่นดินที่ไม้ปองลงขึ้นบอดขึ้นลงขึ้นท้าปนารัฐปาเลสไตน์ อืมเห็นไหมทำได้ทั้งสองแบบเนี่ยท่อนนี้แบบแรกก็คือลงลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงแบบที่สองก็คือไม่ต้องขยี้อันแรกก็เอาเอาแบบง่ายๆเลยอิสราเอลมี Temple Mount อยู่เยรูซาเล็ม ฮาเร็มอันซาริดอยู่เยรูซาเล็ม ต่างอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงต้องทำสงครามขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงมีชีวิตพิทักษ์แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ สิ้นชีวิตได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในท่อนนี้เท่ากับว่าอ่าเราสรุปกันเลยแล้วกันนะครับเพลงนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะของการตีคอร์ดสองแบบก็คือ เห็นไหมฮะลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงอันนี้คืออันแรกท่อนแรกอีกทีนะ ลงลงขึ้นลงขึ้นลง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 ลงอ่าพอถึงท่อนที่เป็นเป็นโซโล่ เอ่อก็เล่นธรรมดาไปนะครับเล่นธรรมดาไปหรือไม่ต้องเล่นก็ได้ เล่นคนเดียวอยู่ที่บ้านอย่าไปซีเรียสแต่ถ้าอยากจะเล่นก็ตีคอร์ดไปเลย สับด้วยความบ้าคลั่ง ลงลงขึ้นลงขึ้นลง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 ลงลงศรัทธาและศาสนาอยู่เหนือความตาย แตกต่างไม่อาจรวมแผ่นดินเดียวกันได้ จึงทำสงคราม แยกแผ่นดินปาเลสไตน์มายาวนาน พักคอไปไหนวะเนี่ย อิสราเอลมี Temple Mount อยู่เยรูซาเล็มฮารัมอันซาริดอยู่เยเห็นไหมเปลี่ยนมาเป็นตีคอร์ดธรรมดาแล้วต่างอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของไม่อาจปรองดองต้องทำสงคราม <laughs> เหมือนเหมือน เหมือนเรียนจากคนบ้าเนาะ <laughs> อ่ะยังไงก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับที่ที่ที่นั่งดูกันจนจบเนาะ <sighs> จริงๆแล้วพูดปกติเหมือนคนอื่นก็ได้นะผมพูดเอ้ยสวัสดีครับวันนี้มาเรียนกีตาร์กันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับแต่มันไม่เอา เราไม่ชอบไม่ใส่นะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมในคลิปนี้ตอนนี้นะครับเด็กชายรามี่หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะครับ ฝึกนะครับ จะพูดว่าไม่ยากมันเป็นไปไม่ได้หรอกทุกเพลงมันยากหมดแหละเออทุกเพลงมันยากหมดแหละถ้าเราเริ่มต้นแต่มันจะมันจะไม่มันจะไม่สำเร็จได้เลยมันจะไม่สามารถทำได้เลยถ้าถ้าเกิดเราไม่ยอมฝึกฝนถ้าเกิดเราไม่ยอมมีจินตนาการในการเล่นนะฮะคือผมเคยพูดหลายๆครั้งว่าคลิปผมแนะนำผมอาจจะทำแค่สิบนาทีสิบห้านาทีแต่เชื่อเถอะว่า คุณไม่สามารถดูเสร็จแล้วเล่นได้เลยหรอกคุณต้องเอาสิบห้านาทีของผมเนี่ยไปคิดต่อไปคิดต่อแล้วก็ไปฝึกฝนต่อนะครับไปฝึกฝนต่อเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเกิดความเคยชินแล้วเมื่อเกิดความเคยชินแล้วเชื่อผมสิวันนั้นคุณจะลืมผมทันทีเลยคุณจะลืมผมคุณจะไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาดูคลิปผมอีกต่อไปเพราะว่าคุณสามารถที่จะสร้างและจินตนาการสิ่งเหล่านี้ได้เองนะครับอยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับอยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับแต่ยังไงก็ แวะเข้ามาทักทายกันบ้างก็ได้วันนี้สวัสดีครับขอบพระคุณมากที่ติดตามสวัสดีครับ เด็กชายรามีเป็นเด็กชาวปาเลสไตน์ เกิดในแผ่นดินสงครามและการทำลาย ชีวิตวัยหนุ่ม ไม่เคยได้ใช้ทำไมไม่สอนอย่างนี้วะ เดี๋ยวทำไม่ได้มันยากไป ไปไปจริงเลย